สวัสดีพี่น้องโอ้ยเมื่อย ว่าแต่เมียนของหยังแล้ว แม่น้อยสิมาเว้าให้ฟัง <coughs> เรื่องที่แม่น้อยถามพี่น้องว่าเข้าใจเรื่องสายมูบ่ เดี๋ยวค่อยๆออกเป็นช็อตเป็นช็อตไปเนาะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเจ๊เอื้อยนะคะ ขอบคุณเจ๊เอื้อยกับอาเฮียนะคะ ที่ทริปนี้ที่ไปเมืองไทย จะขาดเลยบ่ได้คือคำว่าขอบคุณ ขอบคุณนายเฮีย แล้วก็ขอบคุณเจ๊เอื้อยนะคะ ที่ จัดทริปให้หนาแน่นมาก จัดการเฮ็ดบุญให้หนาแน่นอีหลีให้แน่นแน่นทุกทุกทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ อัน บ่ว่าสิไปวัดทริปนี้ ที่ไปเมืองไทยรอบนี้ เฉพาะในอุดรนี่ก็เก้าวัด เกินเก้าค่ะ เกินเก้า บางบางวัดก็แทบจะบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะมันหลายแฮงบางวัดก็ได้ถ่าย แล้วก็ไปเชียงใหม่ แล้วก็ไปทุกๆที่ที่พี่น้องได้เบิ่งทริปนี้แทบจะบ่มีเวลา เอ่ออ้อแอได้เลย เพราะว่าเจ๊เอื้อยจัดทริปให้แบบแน่นมากพี่น้อง แน่นอีหลี จุใจอีหลี บางวัดบางสถานที่ที่คิดไว้ในใจอยากไป บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิได้ไป ก็ได้ไป แต่ไปจนแม่น้อยนับบ่ถ้วนเนาะสำหรับวัดนี่ แม่น้อยคิดว่าสองเดือนกว่าที่ไปเมืองไทยเที่ยวนี่น่าจะอยู่ น่าจะอยู่ที่ ไม่ต่ำกว่าสี่สิบวัด เฉพาะที่เฮ็ดบุญกับวัดเนาะ แล้วในส่วนอื่นที่ทำบุญ ซื้อข้าวสารซื้อนู่นซื้อนี่ให้กับคนที่ เพิ่น ให้กับหลายๆคน เฮ็ดบุญให้ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดบุญที่ว่าบางเทื่อแม่น้อยเห็นแม่น้อยก็ซื้อให้เลยนะคะแม่น้อยไปเห็นลงรถไปละเห็นเห็นจั่งซี้แม่น้อยเข้าเซเว่นแม่น้อยก็ซื้อให้เลยก็บ่ได้ถ่ายคลิป คือรอบนี้ตั้งใจไปเฮ็ดบุญ ไปเฮ็ดบุญแล้วก็ทำทาน ต่ออานิสงส์ให้พี่ปองปอนแล้วก็ต่ออานิสงส์บุญให้แม่น้อย รอบนี้รู้สึกว่า จุใจมากกับการทำบุญ ยอมรับเลยว่าจุใจมากกับการทำบุญ ไม่เสียดายกับสิ่งที่เสียไป ดีใจด้วยซ้ำที่ได้ทำนะคะ การที่เราจะทำบุญเราต้องทำจากใจเราจริงๆ ส่วนการทำทาน แม่น้อยก็ได้เฮ็ดทาน ทานนั่นหน่อยหรือหลายก็ยังได้เฮ็ด แล้วก็มี มีอีกหลายๆอย่าง ที่ได้เฮ็ดโดยที่บ่ได้เปิดเผยเนาะ แม่น้อยอยากถามพี่น้องว่า พี่น้องลองเปรียบเทียบทริปที่แม่ที่ปีก่อนแม่น้อยก็ไปเนาะกับปีนี้แม่น้อยปีที่แล้วแม่น้อยก็ไปเนาะปีนี้แม่น้อยก็ไป พี่น้อยพี่น้องสังเกตว่าทริปนี้กับทริปที่แล้วมีข้อแตกต่างกัน แบบใดแน่ มีผู้ใดสังเกตแม่น้อยบ่ว่าทริปนี้ของปีนี้กับของปีที่แล้วมันมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไหมคำว่าสายมูแม่น้อยอยากให้พี่น้องได้ฮู้ว่า และหลายคนกับสิ่งที่แม่น้อยได้เจอ ระหว่างที่แม่น้อยไปเมืองไทยนี่หลาย เดี๋ยวสิค่อยๆทยอยทยอยออกมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ อันดับแรกเลย <coughs> จะพูดเรื่องของอานิสงส์ผลบุญก่อน ในรอบนี้ได้เฮ็ดบุญแบบเต็มที่แฮงเว้าเรื่องเฮ็ดบุญก่อนเนาะเรื่องเฮ็ดทานยังบ่ได้เว้าเว้าเรื่องเฮ็ดบุญเฮ็ดกับวัดเฮ็ดกับทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดคำว่าเฮ็ดบุญนี่คือเฮ็ดหลายหลายแล้วก็เพียงพอแล้วก็พอใจแฮงกับการที่ได้เฮ็ด สังเกตว่าอานิสงส์ผลบุญนั้น มันส่งผลให้แม่น้อยมีความสดชื่นแจ่มใสได้ขนาดใด มันก็จะมีบ้างที่ว่าไปถึงเมืองไทยครั้งแรกปีแตกมันมีค่ะ ปีแตกมันมีจุดเสียดายมันมีจุดไคลแม็กซ์อิหยังต่างๆ ถ้าผู้ใดติดตามก็จะแม่น้อยบอกแค่นี้ก็จะเข้าใจเนาะสิผู้ใดที่ติดตามโดยตรงเลยเนี่ยก็จะเข้าใจ และก็ดีใจและก็ภูมิใจที่ได้เฮ็ด ที่นี่ในส่วนของพี่ปองปอนเนี่ย <coughs> มันเป็นอีหยังที่มหัศจรรย์แฮงค่ะ ถ้าผู้ใดติดตามแต่แม่น้อยฮู้ว่าพี่ปอนเสียปั๊บเนาะแล้วก็มีของขยะนั้นเฮาก็ตัดไปแม่น้อยก็เลยตัดสินใจเฮ็ดบุญอยู่เมืองอยู่เมืองนอกเฮ็ดทั้งหมดสามรอบเนาะในการทำบุญทั้งหมดสามรอบ เสื้อผ้าของใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง Jag tar filma komma inte den över du har inte byxor บอกเราว่าขอยถ่ายคลิปยางๆมาเดี๋ยวเจ้าบ่ได้ใส่กางเกงเราใส่แต่กางเกงในบาดนี้ <coughs> อยู่เมืองนอกนี่แม่น้อยเฮ็ดหยังแหน่สามรอบ ผู้ใดที่สังเกตจั่งสิฮู้เนาะเดี๋ยวมันสิมีคำตอบ แล้วก็สิมีข้อเฉลยเนาะแม่น้อยเฮ็ดอีหยังแหน่ตรงนี้เนาะมาที่นี่พอไปเมืองไทย จุดประสงค์ที่แม่น้อยไปเฮ็ดบุญหาพี่ปอน อยู่วัดที่ <coughs> เผาพี่ปอน จุดประสงค์หลักคืออะไร คนที่ติดตามจริงๆจะรู้ แล้วประสบความสำเร็จหรือไม่ มันมีคำตอบในคลิปนั้น ต้องไปค้นหาเบิ่งเอาแม่น้อยลงอยู่ ที่นี่ต่อมา ต่อมาก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปไปจนกระทั่งกระทั่งฮอดเชียงใหม่ ก็เฮ็ดให้พี่ปอนแบบจุใจเหมือนกัน แต่ว่า <coughs> สิ่งที่เฮ็ดให้แม่น้อย ก่อนที่จะไปนี่ถามว่ามีความอาฆาตแค้นไหม มีความอยากห้ำหั่นไหม ก่อนที่สิไปเนี่ย พี่น้องก็ฮู้อารมณ์แม่น้อยอยู่แล้วเนาะ แต่พอไปถึง พอไปถึง จนกระทั่งได้ไปวัดที่เผาพี่ปอน มันเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างในใจแม่น้อยเนี่ย มันค่อยๆม้างลง เพราะได้เจอกับสิ่งที่ตัวเองได้สัมผัสความความลี้ลับเนาะ <coughs> บัดนี้ก็เฮ็ดบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้สิ่งลี้ลับต่างๆมาจนกระทั่งแม่น้อยเอ่อเฮาบ่ได้กระดูกพี่ปอนอยู่แล้วล่ะ แต่แม่น้อยก็บอกพี่ปอนว่า ถึงแม่บ่ได้กระดูก แม่ก็จะปิดปล่อย แม่ก็จะปลดปล่อยวิญญาณของพี่ปอนอยู่กลางน้ำไปค้นดูคลิปที่อยู่ <coughs> กลางน้ำหนองคายนะคะ ว่าแม่น้อยทำอะไรบ้าง ตรงนั้น <coughs> รู้สึกว่าล็อกในใจแม่น้อยก็ปลดลงอีก มันลงหลายๆแล้วกลับมาก็เจอหลายๆอย่าง เห็นหลายๆอย่าง เดี๋ยวสิบอกมาเว้าเพราะว่าคันสิบอกในคลิปนี่มันอธิบายอย่างเดียวมันก็ไปบ่ได้เนาะมันหลายอย่างสิเว้าในภาพรวมๆก่อน แล้วก็จนกระทั่งได้ไปเชียงใหม่ก็ได้เฮ็ดบุญ ให้พี่ปอนอีกรอบนึงเฮ็ดสังฆทานให้พี่ปอนอีกรอบนึงอ่าแล้วก็เอ่อเขาเอิ้นหยังซักอนิจจาให้พี่ปอนโดยการเอารูปปั้นทหารของเพิ่นน่ะ ไปเฮ็ดหลวงพ่อเป็นคนเฮ็ดให้มันก็ผ่านเปราะไปอีกรอบนึงแต่เปราะที่มันมันเฮ็ดให้พี่แม่น้อยแบบ ไม่คาใจอะไรอีกแล้ว ไม่คาใจอะไรอีกแล้ว แล้วปล่อยวางลงได้ แบบนิ่งเลย นิ่งแบบย่นทิ่มไปหมดเลยในหัวใจแม่น้อยนี่ ไม่ค้างคาอะไรเลยนี่ <coughs> มันมีความอัศจรรย์ใจกว่าหันแม่น้อยจะเว้าคร่าวๆให้ฟังถ้าพี่น้องเข้าใจคำว่าสายมู ให้พี่น้อยเขาพี่น้องเอ่อความมหัศจรรย์เนี่ย มันมันเกิดขึ้นแล้วมันมีชื่อเสียงมันมันถ้าถ้าเอ้ยขึ้นไปนี่พี่น้องสิเข้าใจเลย ใน The Ghost เอียงที่เขาไปสัมผัสเนี่ยเขาก็เจอค่ะ เขาก็เขาก็เขาก็เห็นกันอยู่เนาะแต่ที่นี่แม่น้อยอยากสิว่าให้ฟังเรื่องนึงคือ ตอนไปชัยภูมิปีที่แล้ว ได้ไปเบิ่งการทำนายอนาคตทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันสิเป็นสาเหตุอีหยังของปีที่แล้วให้ฟัง เขาก็บอกว่าลูกคนแรกสิเป็นแบบนี้นะ ลูกคนที่สองสิเป็นแบบนี้นะ พอแม่น้อยบินกลับมา มันเป็นอย่างที่เพิ่นเว้าเลย อืม พอมันเป็นอย่างเพิ่นเว้า บัดนี้พอกลับไปรอบนี้ ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังหมด บ่ได้กลับไปหาเพิ่น แต่ไปอีกหม่องหนึ่ง อันนี้แฮ่งคักแฮง มันปลดล็อกแม่น้อยออกแบบ ความแค้นต่างๆ ความอิหยังก็แล้วแต่ มันปลดล็อกแม่น้อยได้เลยในวันนั้น ปลดล็อกได้เลย หลังจากมื้อนั้นที่ปลดล็อกได้ปุ๊บ สังเกตเบิ่งว่าแม่น้อยบ่มีความโศกเศร้าเลย หลังจากมื้อนั้นที่แม่น้อยปลดล็อกได้หมด เหตุการณ์อยู่เมืองไทยหลังจากนั้นเกือบสองเดือน ที่แม่น้อยได้ปลดล็อก พี่น้องจะเห็นว่าความสดใสแม่น้อยเกิดขึ้นหลาย ความสบายใจแม่น้อยแบบเกิดขึ้นหลาย ให้สังเกตดูว่าแม่น้อยมีความสุขไหม มีความสุขที่ที่ออกมาจากใจจริงไหม หรือมีความสุขเพราะความเสแสร้ง แล้วก็ลองเม่นเบิ่ง แล้วแม่น้อยสิบอกว่า สิ่งที่ปลดล็อกให้แม่น้อยคือแม่น้อยเจอ เจอกับตัวเอง แล้วก็เห็น แล้วก็มันปลดล็อกแม่น้อยได้มาก สิ่งที่ปลดล็อกได้มากคือคำถามในใจแม่น้อยนี่ที่สารพัน สารพันอย่างเกี่ยวกับพี่ปอนเนี่ย <coughs> วันนั้นมันได้คลี่คลายลงที่ภาคเหนือ รุ่นนะ ลองทายซิว่าแม่น้อยไปทำอะไร สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็มีการพัฒนาการมาถึงกระทั่งเรื่องสุขภาพแม่น้อยนำ เรื่องยาแม่น้อยด้วยนะ มันมีผลมาเลย ช็อตแรกฟังแค่นี้ก่อนลองเดาซิว่าแม่น้อยไปปลดล็อกได้ที่ภาคเหนือจังหวัดอะไร ปลดล็อกในใจความแค้นความอิหยังต่างๆเนี่ย ปลดล็อกได้อยู่ที่ภาคเหนือจังหวัดหยังมาทายกันเบิ่ง